สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอ้อนมีงานที่จะทำการปักพวงกุญแจแล้วก็ตัวแท็กรองเท้านะคะให้กับลูกค้าค่ะวันนี้ก็เลยจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีวิธีการทำแท็กรองเท้าแล้วก็พวงกุญแจยังไงนะคะตามไปดูกันค่ะ สำหรับตัวพวงกุญแจแล้วก็แท็กรองเท้าที่อ้อนจะทำในวันนี้นะคะจะทำจากหนังเทียมค่ะอ้อนจะเลือกหนังเทียมที่มีความหนาประมาณ 1-2 มิลลิเมตรค่ะในการทำแล้วก็เลือกที่มันมีความยืดหยุ่นน้อยนะคะใช้เข็มปักเบอร์ 11 แล้วก็ใช้กระดาษรองปักแบบฉีกนะคะในการทำก่อนอื่นเลยนะคะอ้อนก็จะขึงกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะเข้าไปในสะดึงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะวางหนังลงไปค่ะตรงบริเวณนี้ตรงกลางนะคะ วันนี้นะคะงานแรกที่อ้อนจะปักให้เพื่อนๆดูนะคะจะเป็นงานพวงกุญแจค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ย ก็ให้ใส่ชื่อของลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะ เรามาดูที่ขั้นตอนการปักกันค่ะ ในขั้นตอนแรกๆนะคะจะเป็นขั้นตอนสำหรับ การปัก ตัวการ์ตูนแล้วก็ตัวชื่อนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะจะเป็นการปักเพื่อประกบค่ะ เรามาดูที่ตัวสะดึงกันนะคะ ที่ตัวสะดึงนะคะอ้อนได้ทำการขึงกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะเข้าไปในสะดึงแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวางแผ่นหนังนะคะ ชิ้นโชว์เข้าไปในสะดึงค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรยึดไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการกดปักลวดลายกันเลยค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ้อนจะทำการปักประกบค่ะ โดยที่อ้อนจะสอดหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะเข้าไปใต้สะดึงค่ะ ให้นำหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะมาสอดใต้สะดึงค่ะโดยที่ประกบเอาด้านผิดเข้าหาด้านผิดนะคะ สอดให้ตรงตำแหน่งแล้วก็ครอบคลุมกับพื้นที่ในการปักค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปักครั้งสุดท้ายเพื่อประกบค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ อย่าลืมที่จะกรอเอาด้ายบนนะคะ ที่เป็นสีเดียวกันนะคะ ลงไปเป็นด้ายล่างด้วยค่ะ ตัวไหมด้านบนนะคะ อ้อนจะใช้สีน้ำตาลนะคะ อ้อนก็เลยกรอเอา ไหมจากด้านบนเนี่ยไปเป็นด้ายล่างด้วยนะคะสำหรับการปักประกบค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการปักก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นงานเนี่ยออกจากสะดึงนะคะ แล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบนะคะ ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะคะ โดยรอบของภาพเลยนะคะ โดยรอบของกรอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ตอกตาไก่นะคะ ติดบริเวณด้านบนกันค่ะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำ2ชิ้นค่ะ ตอนนี้อ้อนก็ตัดหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอกตาไก่เพื่อนำไปเชื่อมกับตัวห่วงกุญแจกันค่ะ ต่อไปนะคะ อ้อนก็จะทำแท็กสำหรับใส่รองเท้านักเรียนนะคะ ซึ่งจะต้องทำเป็นคู่นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็ได้ มีการทำให้เป็นชื่อของลูกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนตัวพวงกุญแจเลยค่ะ ก็คือขึงกระดาษรองปักแบบฉีก วางหนังลงไปแล้วปักลวดลาย หลังจากนั้นเมื่อเราจะปักประกบขั้นตอนสุดท้ายให้สอดหนังอีกชิ้นนะคะ เข้าไปใต้สะดึงค่ะ ด้านผิดประกบกับด้านผิดค่ะ เพื่อการปักประกบ เราจะทำและปักประกบไปทีละชิ้นนะคะ ไม่ทำแล้วก็ปักประกบไปในทีเดียวหลายๆชิ้นค่ะ เพราะว่าลายอาจจะเคลื่อนได้นะคะ ควรทำให้เสร็จเป็นชิ้นๆไปค่ะ เมื่อเราปักประกบชิ้นแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปักชิ้นที่2ต่อค่ะ พอปักประกบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบของตัวแท็กตัวนี้นะคะ ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรโดยรอบ ตอนนี้นะคะ อ้อนก็ได้ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ต่อกระดุมนะคะ แล้วก็เจาะตาไก่กันค่ะ เราจะทำการเจาะตาไก่ก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะใส่ตาไก่ตรงนี้นะคะ เราต้องทำการเจาะก่อนนะคะ โดยการใช้ตัวนี้จะเป็นตัวเจาะนะคะ ให้ดูชัดๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะเจาะลงไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้ค้อนนะคะ เจาะไปให้เป็นรูแบบนี้ค่ะ นี่นะ ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ลักษณะของตาไก่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของตาไก่นะคะ มันจะมีหลากหลายสีค่ะให้เลือก เราจะทำการ เอาตาไก่เนี่ย ใส่เข้าไปในรูนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวตอกนะคะ ตอกจากด้านหลังนะคะ ลักษณะของตัวตอก ที่เป็นตัวตอก ตาไก่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะใส่เข้าไปตรงรูแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ทำการตอกเบาๆนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จการตอกตาไก่แล้วค่ะ ทำแบบนี้เหมือนกันกับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการ เจาะตาไก่นะคะ ต่อไปจะเป็นการตอกกระดุมค่ะ การตอกกระดุมนะคะ เราจะเจาะทั้งสองฝั่งของ ตัวหนังแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของ กระดุมนะคะจะมีชิ้นส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ แท็ก1ชิ้นนะคะจะใช้กระดุมทั้งหมด1ชุดนะคะ กระดุม1ชุดจะประกอบไปด้วย ชิ้นส่วนทั้งหมด4ชิ้นส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ2ตัวนี้นะคะจะเป็นคู่กระดุมตัวเมียค่ะ2ตัวนี้นะคะเป็นคู่ตัวเมียค่ะ อีกคู่นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเรียกว่าคู่กระดุมตัวผู้ค่ะ คู่กระดุมตัวเมียเนี่ยเราจะใช้กับส่วนข้างบนนะคะ ให้ใส่ตัวหมุดนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ส่วน ตัวนี้นะคะที่เป็นตัวเมียนะคะรองรับอยู่ข้างล่างค่ะ จากนั้นนะคะมันจะมีตัวเบ้าสำหรับตอกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะวางลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ตัวตอก กระดุมตัวเมียนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้ใส่ลงไปในรูนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆตอกค่ะ ต่อมานะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของกระดุมตัวผู้นะคะ ให้เราลองปิดอย่างนี้ดูนะคะ ส่วนของตัวที่นูนๆนะคะ จะอยู่ ตรงนี้นะคะ เพื่อ ตอนที่ปิดมามันจะรองรับ กระดุมตัวเมียนะคะ ตัวผู้ ที่เป็นนูนๆจะอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนที่เป็นตัวเดือยแบบนี้นะคะ จะอยู่ด้านใต้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว ให้เราใช้ตัวตอกตัวนี้นะคะ ในการ ตอกเพื่อย้ำกระดุมค่ะ ลักษณะจะเป็นรูๆแบบนี้นะคะ ตัวตอกเพื่อย้ำกระดุมตัวผู้ค่ะ ใส่ที่เป็นรูนะคะ เข้าไปตรงส่วนของกระดุมนะคะ แล้วก็ตอกค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำกับทุกชิ้นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราใส่เข้าไปในแท็กรองเท้า เวลาเราใส่แท็กรองเท้าเข้าไปในรองเท้านะคะ ก็จะมีการ ปิดกระดุมแบบนี้ค่ะ เอาล่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ เสร็จก็ดึกเลยนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว และก็ เสร็จหมดแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ทำตามนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะทำตามที่อ้อนได้สอนมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อถามอ้อนได้ค่ะ ถ้ามีเวลาแล้วอ้อนจะมาตอบกลับนะคะสำหรับวันนี้อ้อนก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ ไว้ครั้งหน้าเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย